สวัสดีค่ะ พอดีป้าหนึ่งนะคะ ไปได้อุปกรณ์ใหม่มาค่ะ มันเป็นพิมพ์สำหรับทำไข่ต้มค่ะ แต่ไข่ต้มที่ได้นะคะ จะมีไข่แดงเป็นลวดลายเก๋ๆอยู่ตรงกลางค่ะ บ้านไหนนะ มีเด็กมีลูกมีหลานนะคะ ป้าคิดว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ย มันน่าจะช่วยหลอกล่อเด็กให้มากินอาหารได้มากขึ้นค่ะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาไปทดสอบดูค่ะ ว่าเด็กเห็นจะกินหรือไม่กินจะชอบขนาดไหนค่ะ เหยื่อมาแล้วนะคะ หนูหนูหนู ไข่ต้ม
อะไร
ไข่ต้ม
อะไรอะแปลกๆอ้าว ไม่กินหรอก
มาลองดูก่อนมันอร่อย
หนูไม่กินหรอกแปลกๆ
ลองดูหน่อยนะอร่อย
ไม่เอาหรอกแหวะ
อ๋อ อาจจะแบบเด็กผู้ชายไงคะ ไม่ชอบอะไรฟรุ้งฟริ้งไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ใช้แล้วก็วิธีทำดีกว่านะ ตัวนี้นะคะเป็นพิมพ์สำหรับทำไข่ต้มค่ะ สั่งมาจาก Shopee ร้านนี้นะคะ ใครอยากได้ไป search หาร้านนี้เอาเองนะคะ ในแอป Shopee ค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรใดๆนะคะ ซื้อมาใช้ก็เลยมาบอกต่อค่ะ ลองถามดูเหมือนของจะหมดสต็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจ 254 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งอีก 30 บาทค่ะ ส่งมาจากจีนนะ รอของประมาณ 8-9 วันค่ะ อุปกรณ์แกะออกมาแล้ว มีแปรงให้ 1 อันนะคะ อันนี้ แท่งอะไรไม่รู้เอาไว้ก่อน แล้วก็จะมี อันนี้ อะไรก็ไม่รู้เอาไว้ก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบล็อกที่เอาไว้ทำไข่ต้มอะค่ะ เซตหนึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 6 ลายให้เลือกนะคะ ตามข้างกล่องเลย วิธีการใช้งานเนี่ยคือ ไม่มีคู่มือไม่มีอะไรบอกมาเลยค่ะ อุปกรณ์แต่ละอย่างไอ้แต่ละแท่งแต่ละอันมันเอาไว้ทำอะไรก็ยังไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามามั่วเอากันดีกว่า ไอ้ตัวนี้นี่แปรงเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่เนี่ยมันดึงออกมาได้ ช้อนเหรอ น่าจะใช่มั้ง ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ คู่มือก็ไม่มีวิธีทำก็ไม่มี แต่ละอันใช้อะไรก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามามั่วด้วยกันค่ะ รู้แต่ว่าข้างกล่องมันเขียนว่า เอาไว้ใส่ไข่แล้วเอาไปต้มในน้ำเดือดได้อะค่ะ ปลอดภัย BPA ฟรี ก็ตามเขาแล้วกันนะคะ เขาว่าเอาไว้ต้มได้ก็ต้มได้นะคะ ใครไม่ชัวร์ไม่มั่นใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปถามกับคนขายเอาอีกทีนะจ๊ะ ร้านที่แปะไว้ให้เมื่อตอนต้นคลิปว่าพิมพ์นะคะ ก้นเขาเนี่ยจะกดออกได้ เดี๋ยวคงจะให้ใส่ไข่แล้วเอาไว้กดเพื่อดันไข่ออกนะคะ มาค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า จากการพิจารณานะคะ ไอ้แท่งนี้เอาไว้เสียบเพื่อเป็นหูจับ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่าจะเป็นที่แยกไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ เพียงแต่ว่าทำไมมันไม่มีด้ามจับมันสั้นจัง อะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเลยดีกว่า เริ่มต้นแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ มือล้างสะอาดอย่างดีแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขอนามัยค่ะ นี่ ช้อนไข่แดงได้แบบนี้นี่เอง
<laughs> ไว้ ไว้ <laughs> เออ เอามือแหละ มือล้างมาละ แตก เจริญพร
เอาเป็นว่าแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันแล้วกันนะคะ จากนั้นค่ะนำไข่ขาวที่ได้ไปเทใส่พิมพ์สีขาวก่อน เดี๋ยวทำแค่ 3 ลายก่อนนะคะ เอาดาว เอาดอกไม้ แล้วก็เอาหัวใจค่ะ ปิดฝาแล้วเอาไปต้มไออันนี้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมากนะคะ เสียวจะหล่นเหมือนกัน หิ้วดีๆแล้วกันนะคะ
เนาะ <laughs> งอ
ในการต้มนะคะ ต้องต้มมากกว่า 10 นาทีนะ เพราะว่า 10 นาทีเนี่ย ป้าลองมาแล้วไข่ข้างในมันยังไม่สุกดี แล้วปิดฝาให้สนิทค่ะ อันนี้ปิดฝาไม่สนิทไข่ทะลักออกมาเละหมดเลยค่ะทำไปแล้วนะคะ มีรอดอยู่อันเดียวค่ะ ลายดาว อันอื่นเละ เปิดฝาออกนะคะ แล้วดึงตัวบล็อกเขาขึ้นค่ะ ดึงตรงๆนะคะ อย่าไปหมุนนะ เดี๋ยวลายข้างในมันจะเละค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เข้าใจแล้วว่าแปรงอันนั้นเขาน่าจะเอาไว้ให้ทาน้ำมันที่พิมพ์อะค่ะ มันจะได้ไม่ติดพิมพ์ อันนี้ติดนิดนึงพอได้ไข่ขาวที่ต้มสุกแล้วเป็นลายแบบนี้ เราก็นำไข่แดงค่ะ ตีตีแล้วก็เทลงไปตรงรูตรงกลางมันค่ะ เสร็จแล้วปิดฝานำไปต้มให้ไข่แดงสุกอีกทีนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้าทำเพิ่มนะลายหัวใจกับลายดอกไม้ ใช้มือเปล่านะจ๊ะ ล้างสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว เดี๋ยวบล็อก1อันจะใช้ไข่1ฟองเลยนะคะ จะดูว่ามันจะเต็มฟอง เอ้ยว่ามันจะเต็มพิมพ์ไหม เดี๋ยวเอาอันนี้ไปต้มพร้อมกับเจ้าตัวรูปดาวที่ใส่ไข่แดงแล้วนะคะ ต้มจนกระทั่งสุก
ต้มไปประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่ารอบแรกต้มไป 10 นาทีแล้วมันมีบางส่วนไม่สุกก็เลยเพิ่มเวลาต้มเป็น 15 นาที
ต้มสุกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันค่ะ นี่อันนี้เป็นตัวที่ใส่ไข่แดงแล้ว ดาวสวยดีนะแกะออกดึงออกยากเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าควรจะต้องทาน้ำมันก่อนด้วยแหละ ป้าไม่ได้ทา เดานะ เพราะคู่มือมันก็ไม่ได้บอกอะไร ได้ละ เหมือนเดิมค่ะ ตีไข่แดงใส่ลงไปไข่ฟองนึงอ่ะ ไข่แดงมันไม่พอนะเนี่ย เพราะว่ามันจะไม่ถึงขอบบนของไข่ขาวอะค่ะ 2อันนี้คือบล็อกหนึ่งคือไข่1ฟองนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเอาไปต้ม ทำซ้ำเหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้พอใส่ไข่แดงแล้วเนี่ย ก็ปิดฝาเฉยๆนะคะ ไม่ต้องใส่ไอตัวบล็อกเขาลงไปด้วยนะ ใช้ฝาเปล่าๆปิดได้เลยค่ะ ระหว่างต้มตัวดอกไม้กับหัวใจมาดูผลงานตัวดาวดีกว่า ดันออกมาค่ะ ใช้มือดันออกมา ดันยากเหมือนกันอย่าลืมนะ ควรจะต้องทาน้ำมันแหละ มาแล้วทิ้งให้เย็นก่อนหั่นนะคะ ลายอื่นๆก็ออกมาน่ารักดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่านะอย่างที่บอกไข่แดงเขาน้อยกว่าไข่ขาวอะค่ะ ทำให้มีช่องว่างอยู่นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ นำออกจากพิมพ์แล้วก็หั่นเหมือนเดิมเลยจ้า อันนี้ยังร้อนจัดมากๆเลยนะคะ ไม่แนะนำให้หั่นตอนร้อนเหมือนป้านะคะ ค่อนข้างลำบากแล้วหั่นออกมาก็ไม่สวยด้วย เพราะว่ามัวแต่สะดุ้งเพราะความร้อนค่ะ คลิปนี้บางช่วงก็อาจจะไร้สาระตามสไตล์ป้าหนึ่งนะคะ กราบขออภัยไว้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจก็ลองไปซื้อมาเล่นดูนะคะ เด็กๆน่าจะชอบ เห็นไปแล้วเนอะว่าต้นคลิปเด็กๆชอบกันขนาดไหน ยังไงอย่าลืมช่วยป้ากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ เราจะทำคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างสลับสลับกันไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ